กริ๊งกริ๊งกริ๊ง ฮะ โอ้ยนาฬิกาดัง เอิมไปโทรตามเพื่อนดีกว่า โทรตามเพื่อนโทรตามเพื่อน ตืดตืดตืด ฮัลโหล ใครอ่ะ บาวไง มาบ้านหน่อยสิ เอิม ฉันไม่ว่างน่ะโอ้ เธอไม่ว่างงั้นเหรองั้นได้ แค่นี้นะเออแค่นี้แหละแค่ ดิ โอ้ย เพื่อนก็ไม่ว่าง ที่จะมาบ้านอีก
สักวันหนึ่งฉันจะทำให้แกชอบฉัน
โอ้ยหล่อน ไม่มีจะทำอะไรไปอาบน้ำดีกว่า
มาร่วมมูกับเราไหมครับ
ห้านาทีผ่านไป กริ๊งนาง อ้าวใครใครมาบ้านนะ รอแป๊บนึงค่ะ อ้าวพวกเธอไงเหรอใช่ ไหนบอกว่าเธอไม่ว่างนั่นมันไอ ไอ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 คาร์จังหาก ใช่ใครว่าพวกเราไม่ว่างล่ะมากินข้าวกับเพื่อนนี่นะไม่ว่าง ขอบคุณมากนะเชิญด้านบนเลย โอเค เชิญเลยเชิญเลย โอเค เดี๋ยวสิ โอเคเข้ามา เข้ามาสิ เอ่อ รอเดี๋ยวนะ ตัวบ้านเธอนี่สวยสวย ใช่เลย สวยมากๆ ก็ล้มกันหมดเลย โอเค นั่งรอที่โต๊ะเลย โอเค นั่งรอก่อน บูอยากกินอะไรไหม อ่า ตามใจเธอเลย แล้วไว้ล่ะ ก็ ก็ ไม่รู้อ่ะ ตามใจเธอเหมือนกัน งั้นรอแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ยมาเฮงมา มีนมาเฮงจ้าเอ